สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนั่นก็คือ การปรับตัวและการยืดหยุ่น หรือ Adaptability and Flexibility ครับ การปรับตัว Adaptability เนี่ยหมายถึงความสามารถในการปรับเปลี่ยนตัวเอง หรือวิธีการทำงานเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆ หรือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้ รวมถึงการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และการเปิดรับความท้าทายใหม่ๆ ส่วนความยืดหยุ่น flexibility เนี่ยหมายถึงความสามารถในการปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปได้อย่างคล่องตัว การยอมรับความหลากหลาย และการเปลี่ยนแปลงความคิด หรือวิธีการทำงานเมื่อจำเป็น ลองมองย้อนกลับไปในชีวิตของเรา หรือมองไปรอบๆตัวเราสิครับ โลกทุกวันนี้หมุนเร็วจนน่าตกใจ เทคโนโลยีใหม่ๆ เกิดขึ้นแทบทุกวัน รูปแบบการทำงานเปลี่ยนแปลงไป สถานการณ์ต่างๆ ที่เราคาดไม่ถึงก็เกิดขึ้นอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ สังคม หรือแม้กระทั่งสภาพแวดล้อมที่เราอาศัยอยู่ ก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตลอดเวลาเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศ หรือวิถีชีวิตของผู้คน ในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ ทักษะที่สำคัญอย่างยิ่งที่จะช่วยให้เราก้าวหน้าและอยู่รอดได้ก็คือ ความสามารถในการปรับตัวและการยืดหยุ่นครับทำไมการปรับตัวและการยืดหยุ่นถึงสำคัญ รับมือกับการเปลี่ยนแปลงครับ โลกไม่เคยหยุดนิ่ง การปรับตัวช่วยให้เราไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง และสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ได้อย่างราบรื่นมากขึ้น เช่น การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี การเปลี่ยนแปลงในสภาพแวดล้อมการทำงาน หรือการเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์ต่างๆ คว้าโอกาสใหม่ๆ ในทุกการเปลี่ยนแปลงมักจะมีโอกาสใหม่ๆ ซ่อนอยู่เสมอ คนที่ปรับตัวเก่งจะสามารถมองเห็น และคว้าโอกาสเหล่านั้นได้แม้ว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงไป ลดความเครียดและความกังวล เมื่อเราสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆ ได้ เราก็จะรู้สึกควบคุมสถานการณ์ได้มากขึ้น ลดความรู้สึกเครียดและความกังวลลง พัฒนาความความเข้มแข็งทางใจ การเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลง และความไม่แน่นอนอย่างต่อเนื่อง จะช่วยสร้างความเข้มแข็งทางใจให้เราสามารถฟื้นตัวจากความยากลำบากได้เร็วขึ้น ประสบความสำเร็จในระยะยาว ในระยะยาว คนที่สามารถปรับตัวและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้ตลอดเวลา มักจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตและหน้าที่การงานครับ
แล้วเราจะพัฒนาความสามารถในการปรับตัวและการยืดหยุ่นได้ยังไงล่ะ ไม่ต้องกังวลนะครับ ทักษะเหล่านี้สามารถฝึกฝนและพัฒนาได้ครับ ลองมีแนวทางง่ายๆมาฝากกันนะครับ หนึ่ง เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ เริ่มจากการเปิดใจให้กว้าง ยอมรับว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องปกติ และพยายามมองหาสิ่งดีๆ ที่อาจจะมากับการเปลี่ยนแปลงนั้น สอง พร้อมที่จะเรียนรู้ โลกเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาครับ ดังนั้นเราจึงต้องเป็นนักเรียนรู้ตลอดชีวิต หมั่นศึกษาหาความรู้ใหม่ๆ พัฒนาทักษะที่จำเป็น และอย่ากลัวที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ สาม มีความยืดหยุ่นทางความคิด ลองมองปัญหาหรือสถานการณ์ต่างๆ จากหลายมุมมอง อย่าติดอยู่ในกรอบความคิดเดิม พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนความคิดเมื่อมีข้อมูลใหม่ๆเข้ามา สี่ การฝึกการแก้ปัญหา การเผชิญหน้ากับปัญหาและพยายามหาทางแก้ไข จะช่วยให้เรามีความยืดหยุ่นในการรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด ห้า สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น การมีเครือข่ายของเพื่อนร่วมงาน หรือคนรู้จักที่หลากหลาย จะช่วยให้เราได้มุมมองและคำแนะนำที่เป็นประโยชน์เมื่อต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลง หก นะครับ ดูแลสุขภาพกายและใจ สุขภาพที่ดีเป็นพื้นฐานสำคัญของการปรับตัวครับ เมื่อร่างกายและจิตใจแข็งแรง เราก็จะพร้อมที่จะรับมือกับทุกสถานการณ์ได้ดีขึ้นด้วย และสุดท้าย เจ็ด ฝึกการปล่อยวาง บางครั้งสิ่งที่เรายึดมั่นไว้อาจไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราอีกต่อไป การเรียนรู้ที่จะปล่อยวางสิ่งเก่าๆ เพื่อเปิดรับสิ่งใหม่ๆ เป็นส่วนสำคัญของการปรับตัว การปรับตัวและการยืดหยุ่น เปรียบเสมือนต้นไผ่ที่ลู่ลมได้ เมื่อลมพัดแรง ต้นไม้ที่แข็งทื่ออาจจะหักโค่น แต่ต้นไผ่ที่ยืดหยุ่นก็สามารถเอนตามลมและกลับมาตั้งตรงได้อีกครั้ง ชีวิตของเราก็เช่นกันครับ การมีความสามารถในการปรับตัวจะช่วยให้เราผ่านพ้นอุปสรรคและความท้าทายต่างๆ ไปได้อย่างแข็งแกร่ง หวังว่าแนวคิดและคำแนะนำเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังนะครับ ลองเอานำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และเป็นคนที่มีความยืดหยุ่น พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นรอบตัวเราเสมอ
หากชอบตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง ติดตามพอดแคสต์ของเราในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ